อันนี้คือเส้นทาง เดินเข้า งานแต่งนะคะ ก็จะเป็นแบบสไตล์นี้ค่ะ จัดที่สวนผักนะคะ เราก็ตื่นเต้นแบบว่า จัดสไตล์ไทยที่สวนผักอะค่ะ อันนี้คือทางเข้า เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้สวยมาก เห็นไหม อันนี้เป็นญี่ปุ่น อันนี้เป็นไทย สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักไทยนะคะ ทางเข้าสวนผักไทยเลยค่ะ ทำทางเข้าด้วยสวยงามมากเลย ดูสินี่ อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ทำสวยมาก ก็อันนี้ช่วงงานนะคะคาเฟ่สวยมาก ก็ทำเป็นเฮาส์อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยโอเนไงสวย ก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็จะเป็นบวช อันนี้ค่ะ บรรยากาศแห่ค่ะ เป็นเค้ก จริงเหรอ มาเต็มไหม ก็อันนี้ค่ะคือบรรยากาศแห่เจ้าบ่าวนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของเฮาส์ ว้าว คือว่าเราก็ ตอนนี้ก็กำลังตั้งแถวกันค่ะ กำลังตั้งแถวนะคะ
คนงามชิบะค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนงามชิบะ
อันนี้คือแห่เจ้าบ่าว
มาจากไซตามะค่ะ
จากไซตามะเลยค่ะ ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะอันนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะ
เป็นทีมเจ้าบ่าว
พี่แดงพี่แดงมาเน่มาเน่
คือกลุ่มคนไทยในไซตามะค่ะ
อันนี้นะคะบรรยากาศที่เราแห่เจ้าบ่าวนะคะ อันนี้คือฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะแบบว่า ขบวนเดี๋ยวเรามาตั้งขบวนที่นี่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งขบวนที่นี่กันค่ะเจ้าบ่าวนะคะ
โอ้คนนี้คือเจ้าบ่าวเมื่อกี้เขาก็เดินมา
เราต้องกั้นเจ้าบ่าวไว้ข้างหลัง
อันนี้คือเจ้าบ่าวนะคะ
โอ้ดูเจ้าบ่าวข้างหลังอ่ะ ใช่ป่ะ นั่นเจ้าบ่าวอยู่ข้างหลังโน่น ยังไงอย่าลืมแชร์อย่าจะลงในเฟซไหม
อันนี้ก็เป็นขบวนนะคะ ขบวนที่เราจะแห่จาก ขบวนของผู้ชายอะค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นเจ้าบ่าวนะคะ เห็นไหมคะที่ใส่ชุด จะเป็นเจ้าบ่าวนะคะ
จากเมืองไทยเข้ามาจากในมาไทยนะครับ เราก็จะเล็งเห็นถึงความตั้งใจฮะตั้งใจของคุณแม่เขา ใช่ครับตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนไทยทั้งนั้นแหละนะฮะที่มาร่วมแรงร่วมใจกัน ยอมมาแต่งชุดไทยแล้วก็มารำนะครับ เราก็เห็นนะฮะ นางรำจำเป็นทั้งนั้นแหละครับ แต่ก็เต็มไปด้วยความสวยงามเนาะนะเอาสวยๆเลย เราไม่ได้แต่งชุดไทยมานานหรือยังคะเนี่ย นะใส่ผ้าถุงด้วยน่ารักจังเลย อ๋อเหรอ
ทีมนางรำจากไซตามะค่ะ
จากกลุ่มมาจากกลุ่มคนไทยในไซตามะ วันนี้เราอาสาสมัคร
นิดเดียวขอช้านิดนะคะ
เราไปข้างในเราไปยืน
แล้วเดินแล้วเสร็จแล้วนางรำกับกองยาว
ใกล้ชิดเลยครับวันนี้ขบวนกลองยาวนะครับซึ่งเป็นพี่น้องคนไทยเรานี่แหละครับ
ให้มีมะกรูด ลูกสาว เอาเลยให้มีมะกรูด
ขบวนกลองยาวนะครับ ซึ่งเป็นพี่น้องคนไทยเรานี่แหละครับ
ลูกสาว เอาเลย
ลูกเขยกองยาว
ชอบยอดหญิงเลยตอนนี้ยอดสวยเลย โอ้โห เป็นห่วง
แบ่งไปสามกลุ่มเลยค่ะ แยกไป เจ้าบ่าวเดินไปเลยค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ เจ้าบ่าวมาแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสมาเลยฮะอันนี้
ว่า
เอา
ขอดูซองหน่อยได้ไหมครับ
伺います。ぜひよろしくお願いいたします。
อ๋อเจรจาอยู่ครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ ผมเป็นพ่อเจ้าบ่าวนะคะอิเคมิสึเรียวตะซัง วันนี้พา เรียวตะซัง
มาเกาะกันเอง
มาขอลูกสาวนะคะ
中へどうぞ。
ไปแล้วครับ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วฮะ
ค่ะตอนนี้นะคะ ทางทีมเจ้าบ่าว
อันนี้คือบรรยากาศข้างในนะคะ ในซุ้มอะค่ะ
งั้น นั่งกาสลองค่ะ
มาลูกมา
นั่งกาสลองได้เลยค่ะ อันนี้แม่
จะมีป้าย ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้สี
อันนี้เหรอ
อันนี้สีชมพูกาสลองอยู่ตรงนู้นค่ะ
เอา
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ของกุศลาคำ
ตรงนี้นะคะ
กุศลาคำ
ว่ามีว่างหนึ่งที่นะคะ
นะคะ
ยังมีว่างหนึ่งที่นะคะ รบกวนน้องช่วย
อ่ะเอาลงงเลย
นะคะ เพราะว่ายังเดินอยู่ก็เลยทักทายไม่ได้นะคะ
นี่ไงป้านั่ง
นั่งนี่ได้เลย
ก็จะเป็นสไตล์นี้ค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอต้อนรับทุกท่าน
อันนี้ประเพณีในซุ้มค่ะที่ว่า ห้อง
เมื่อวันนั้นที่ไปนิโกะ กัดลูกค้า ไม่ปิงมันบนดอยบนดอยไง ปิงบ้าปิงอยู่ในน้ำ
โอ้ยสองดีรูปร่างพอกันเลย โอเมเดโต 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 โอเมเดโต
วันนี้เจ้าสาวของเราอยู่ในชุดไทยโบราณงานประยุกต์ค่ะสวยสดงดงามมากเลยนะคะ
รูปร่างสมกันดีจริงนะ เท่ากันเลยนะ
สวย
สวย
次、新郎のご両親、白いお粉をおでこに3箇所をつけさせていただきます。
การเจิมนะคะมีนัยสำคัญก็คือความหมายทั้ง 3 จุดค่ะ จุดที่ 1 สร้างหลักฐานให้ทั้งคู่มีความร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทอง จุดที่ 2 นะคะศาลหลักแหล่งมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งค่ะ จุดที่ 3 คือแต่งหลักธรรมให้ทั้งคู่ใช้คุณธรรมความดีในการครองรักครองเรือนร่วมกันค่ะ
นี่ไงดอกไม้
ใช่ดึงดิ
แล้วก็คือไปทัศน
ถือเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามประเพณีของเรา
ต่อไปก็เป็นหนูนะคะ
ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวขอให้ทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ
ขอถ่ายหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตรงที่เข้าหน้างานเลยนะคะ จากประตูหน้างานค่ะ พอเข้ามานะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ อันนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดแขกกลับเนี่ยก็จะมีของชำร่วยให้ลูกค้านะคะ อันนี้เป็นของชำร่วยของลูกค้าค่ะ จะมีตะไคร้มีมะละกอ อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายของเจ้าบ่าวเจ้าสาวตอนเล็กๆ แล้วก็ตอนเป็นสาว ตอนมาเจอกันก็แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศเข้ามาข้างในเลยนะคะ วันนี้ฝนตกปรอยๆค่ะ ถ้าฝนดีนะคะ ฝนไม่ได้ตกแรงจะตกปรอยๆ บางทีเรานั่งอยู่บนโต๊ะเนี่ย น้ำก็จะบด ตกแปะมาหาเรานะคะ จัดได้สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้คือว่าเราเป็นครั้งแรก แล้วแม่เจ้าสาว แม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาว พ่อเจ้าสาวอะคือ ตั้งใจมากและทีมงานทุกคนเขาคือตั้งใจแบบ ทำแบบเฮาส์ทำสถานที่จัดงานแต่งอะคือได้สุดยอดจริง ๆ ค่ะ พอเห็นแล้วแบบโอ้โฮเราก็โอ้โฮขนาดนี้เลยเหรอแบบอลังการมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของครอบครัวเราด้วยนะคะ ที่ได้มางานแต่งงานแบบประเพณีไทยในญี่ปุ่นน่ะค่ะเนี่ยก็จะเป็นบวบคือสวยงามมากจัดเฮาส์จัดของทุกอย่างคือสุดยอดจริงๆเลยค่ะ สถานที่ มีดอกไม้ทุกอย่างประดับแบบสวยงามค่ะ